แอดพา เอฟ ซี มาย้ำแนวทางของคนท้องนะครับผมล่าสุดที่คนท้องไปหยิบจับลอตเตอรี่มานะครับผมจับแต่ชุดเดียวจับแต่ชุดเดิมนะครับผมตอนนี้อยู่ประมาณยี่สิบกว่าใบนะครับผม เอฟ ซี ก็ถามมาหลายนะครับว่าคนท้องนี่ซื้อมาแล้วเป็นยังไงฝันดีอีกบ่นะครับหลังจากที่โค้งสุดท้ายไปแล้วนะครับมีความฝันเพิ่มเติมจังใดบ่นะครับอยากจะฟังเรื่องเล่าวของคนท้องนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมยังแอดมาเห็นแม่นแล้วซื้อเทียละสองสามชุดไปได้กับพ่อก็เอาเนาะเพิ่นว่าอึ้งเลยบ่บ่คือปลาไหลจริงๆเห็นบ่แอด
บ่เคยว่าสิหลายแบบนี้
แม่นบ่บ่คิดว่าเอาหลายปานนี้แม่นบ่
แม่น
ได้ได้ได้มาเบิ่งนำแหน่เบิ่งจักคร่าวๆแหน่ขี้ๆออกเบิ่งแหน่วัดกำหนึ่งพู้นตัวนี้
อุ้ยนี่กลับหัว
อ่านี่นะครับผมจัดเบาๆนะครับตอนไปคำชะโนดกับเบาๆหกใบนะครับผมวันนี้นี่เพิ่นก็ยิบตลาดหนึ่งเพิ่นไปเพิ่นก็ยิบชุดหนึ่งตลาดละชุดสองชุดแวะปั๊มน้ำมันก็สิชุดหนึ่งสองชุดเอาไปมาบัดมาเบิ่งแบบป๊าดซื้อหลายปานนี้ตัวเพิ่นว่าเอาเอาดูน้ำกันสวัสดีครับผมสวัสดีแอดไมค์สวัสดีคนท้องนะครับผม
สวัสดีจ้า
เอฟ ซี ถามมาหลายเทิงไลน์มาถามเทิงโทรมาถามว่าเป็นจังใดคนท้องหลังจากออกโค้งสุดท้ายไปแล้วฝันอีกบ่
ฝันว่าฝันโค้งสุดท้ายบ่
แม่ที่ว่าหลังจากที่ปล่อยโค้งสุดท้ายไปนะที่ว่าซื้อๆมานี่หลังจากสองสามมื้อไปนี่ฝันบ่
ฝันฝันว่าได้ไปงานบวชเขาเจ้า
อืม
ก็บ่เชิงว่ากับเจ้าของไปงานบวชดอกเจ้าของย่างอ้อมบ้านแม่นบ่บัดทีนี้ก็เลยไปซอยเรือนเรือนอันแม่แม่เพิ่นมาเฮ็ดอันนี้ให้แหม
อ๋อที่ว่าแม่เพิ่นไม่ให้กำแพงให้
แม่นนั่นล่ะย่างไปบัดนี้ก็เลยอั่นมันก็เลยมีหมกหมกอันไข่ไข่หยังเกาะไข่มดแดงสามหมก
ให้หมด อืม
บัดนี้เขาเจ้าก็เลยว่าป๊าดคือได้อั่นหมกเงินอันหลายแท้ว่าซั้นบ่แม่นเป็นพันพู้นบ่สิเอาไปใส่อั่นงานบวชว่าซั้น
อืมใส่ของบวช
แม่นใส่กองบวชก็เลยว่าจ้าหลายอยู่ก็เลยว่าจั่งซี้แต่ที่จริงน่ะเจ้าของรู้อยู่ว่ามันเป็นหมกไข่มดแดงแต่เขาเจ้าเพิ่นว่าเป็นหมกเงิน
อืมถ้าเจ้าเข้าใจว่าเป็นมกเงิน
จ้า
ไทบ้านน่ะ
จ้า
เอาบาดนี้ เอฟ ซี ก็บางท่านอาจจะบ่ทันได้รู้จักว่าเลขสองสามได้มาจั่งใด
เลขสองสามได้ยินเสียงคือคนคนเว้ากึ่งหลับกึ่งตื่นแต่ว่ามันเป็นได้ยินเสียงคนเว้าว่าสองสามสองสามจั่งซี้แหมจ้ะก็เลยก็เลยมักสองสามหลัง
เอาแต่
หลังจากเสี่ยงหลังจากซื้อมันมันขึ้นขึ้นขึ้นวันที่สิบหกเลขมันออกกันบ่
แม่น
วันที่สิบเจ็ดเราก็ไป
ไปซื้ออยู่คำชะโนด
ไปซื้อแม่นไปอันไปซื้อสองสามมาแล้วก็ฝันดีฝันฝันดีก็มันก็จำได้เนาะมันก็โดนแล้วเนาะแต่ว่าฝันมีแต่ฝันได้อยากได้กินได้ไปเฮ็ดโรงทานได้ของเต็มรถอยู่พู้นน่ะฝันเรื่องเรื่องฝันดีเด้นี่ฝันดีคักได้เลขสองสามมาแล้วก็เลยได้มักสองสามกับเจ็ดเก้า
สองสามกับเจ็ดเก้า
แม่นแล้วก็ฝันว่าอั่นคืนคืนที่ว่าเสี่ยงอีหลีนั่นเสี่ยงเลขสองสามอธิษฐานว่าคันเลขมันสิออกตัวนี้ขอให้ลูกหลานฝันดีเด้อก็เลยฝันว่าอั่นหยังเกาะมันก็โดนแล้วเนาะแอดก็สิจำบ่ค่อยได้ฝันว่าไปไปซื้อซื้อกับข้าวมีกุ้งมีปลาหมึกมีน้ำน้ำประมาณห้าหกลังใส่รถคันดำมา
ทะเบียนหกสามสองสอง
จ้ะกำลังสิขี่เข้ามาซอยเรือนเห็นคุณพ่ออยู่บ้านนาชุมแสงเนาะเพิ่นบัดขี่รถเพิ่นมารถคันสีน้ำเงินเพิ่นมาบัดนี้เลยได้ถามว่าพ่อไปสิไปไสว่าซั่นกูสิเมียแล้วว่าซั่นไปคือสิเมียไวแท้ว่าซั่นแม่นแล้วบักตามเตะกูเนาะว่าซั่นผีเตะผีเตะคน
อืมขี่แต่คน
แม่นพี่สาวผู้ที่ว่าเพิ่นตายไปหั้นล่ะเพิ่นมาเตะอั่นพ่อใหญ่พ่อใหญ่เลยสิเมียน่ะเลยบอกว่าอย่าฟ้าวเมียให้กินข้าวกินน้ำซะเกินค่อยเมียน่ะว่าจั่งซี้พอ
คือเรือนเรานี่เป็นบุญ
แม่นก็เลยอั่นถอยรถเข้ามาในเรือนพอถอยแล้วมันมีผู้เฒ่าสองคนว่าเรือนอยู่ในเรือนน่ะมีคนตายแต่ถามว่าไผตายก็คือฝันว่าแม่เจ้าของนี่ล่ะแม่แอดนี่ล่ะตายก็อยู่ตรงนี้ล่ะ
อ๋อตายอยู่ในบ้านเลย
แม่นตายอยู่ในเรือนเลย
เทิงเป็นบุญ
แม่น
เทิงแม่เจ้าของมาตายใส่อีกโอ้บ่แม่นเลขตายคักแน่แล้ว
แม่น อันนี้ล่ะก็บ่รู้คือกันแค่ฝันเนาะ
แม่นมันก็เป็นความฝันเนาะ
แม่น
แต่ก็ฝันที่ฟังอยู่นี่คร่าวๆนี่ฝันย้ำที่สุดก็คือฝันเห็นรถคันดำไปแก่ของ
แม่นฝันเห็นรถคันดำนี่ประมาณสองคืนฝันเห็นสองเที่ยน่ะนะฝันเห็นรถคันแม่นฝันเห็นรถคันดำ
เห็นสองเที่ย หกสามสองสอง
หกสามสองสอง
อายุแม่ก็หกสาม
อายุแม่ก็หกสาม พศแม่สองห้าสองห้าศูนย์สี่
สองห้าศูนย์สี่
แม่น คันหกสิบสามปี
อ๋อแต่ที่จัดไว้นี่คือ
สองสองสาม
สองสามอย่างเดียวเลยบ่กลับพร้อมกัน
แม่น แม่นซื้อลอตเตอรี่บ่ได้กลับจักใบ
งวดนี้คนทองบ่กลับจักไปเลยนะครับไม่กลับเลยนะครับตัวที่แล้วนี่กลับนี่คือแปดเจ็ดเจ็ดแปดกลับอย่างละครึ่ง
ได้อยู่ใบเดียว
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าเอ้าแปลว่าได้ได้แต่บ่ฮู้ว่าตอนใดเด้นี่
อืมหหหอก็เห็น
อืมอาจจะ
หอก็มาเบิ่งหนึ่งเจ็ดเก้านี่ อั่นกุมารทองดอกเอามาให้
บ่แม่นมีหลายกว่านั้นอยู่บ่
บ่ละมั้งแล้วมีแค่นี้
มีอยู่ชุดหนึ่ง
แม่น
อ๋อที่ว่าฝันว่ากุมารทองเอามาให้เลขหน้าหนึ่งเจ็ดเก้า
อืม จ้า
เอา เอฟ ซี ท่านใดอยากจะไปหยิบจับลอตเตอรี่เลขหน้าก็ไปหยิบไปจับได้นะครับผม
เอาซองอันนี้ของไผนี่
อ๋อนั่นของแอดศูนย์สองห้าฝันว่าไปว่าสิไปจับธูปมาจุดไหว้ปู่ปู่เป็นบ้านเก่าเมืองเก่านี่แหละเป็นคล้ายๆว่าลานพญานาคนี่แหละ
อ๋อ พี่ล่ะ ซื้อไว้ ซื้อคักซื้อแหน่ซื้อจนพู้นน่ะเลขละซื้อ
ได้ล่ะ อ่ะยื่นยื่นมาทางนี้ครับเอาเอามานี่ให้เห็นหน้านำอ่ะยื่นยื่นมาทางนี้ตั้งตั้งเฮ็ดเฮ็ดภาพ
ออกจั่งใด <laughs> จั่งซี้บ่
เออนี่นะ
อือ
ซื้อคักซื้อแน่
แม่น
แต่นั่นบ่ทันได้หมดอยู่เด้นะขี่ยังบ่ทันได้หมดเด้พอแล้วพอแล้ว
พอไป พอแล้วเอาไว้
เอาขี่ออกให้เบิ่งยังบ่ทันได้หมดอยู่นับนับนี่แอดนับนี่ยี่สิบกว่าใบคนทองเบาๆเด้นี่คนทอง
น่าก็บ่เคยซื้อหลายปานนี้เดะ
แม่นบ่
แม่น
ใจสั่นบ่
<laughs> สั่นไปซื้ออยู่ไสวะ อั่น เที่ยหนึ่งเนาะได้ซื้อหลายหลายจนเหี่ยเหี่ยญ้อยยามย่างเนาะบ่เคยซื้อลอตเตอรี่หลาย
เคยซื้อหลายจักเที่ย
แต่ แต่งวดนี้ฝันมันก็ฝันโยงเนาะคืนคืนที่ว่าได้ยินสองสามนั่นแม่นบ่ไปคำชะโนดเจ้าของไปนั่งเข้าในห้องน้ำล่ะคิดว่าสิเอาหยังใส่ให้มันได้สามตัวน้อคิดเดะคิดผู้เดียวก็เลยว่าสิเอาหกใส่บัดไปหาหกบ่มีบัดพอซื้อมาเอาซื้อเจ็ดเจ็ดอิหยังเกาะเจ็ดสองเจ็ดสองสามบ่แม่นบ่อยู่นี่ที่ว่าไปซื้ออยู่มาอยู่คำชะโนดแม่น
อยู่คำชะโนดมีเจ็ดสองสามแปดสองสามเก้าสองสาม
แม่น แม่น ไปซื้อตัวนี้มาล่ะพอซื้อมาแล้วก็มาฝันเห็นรถเลย
หรือว่าเพิ่นบอกให้เอาหกใส่ทั้งหน้า
แล้วก็บ่รู้คือกัน
ถ้าถ้ามันไปออกบนได้สิได้จักบาทคนนี้สองสาม
ออกบนบ่ได้แล้ว
เอาบน
อือซ่องน่าจะบ่ได้
หลักร้อยนี่ของแอดนี่ผมมี แปดกับเก้าแต่คนท้องนี่คิดว่าเสียวหกไซเพิ่นว่า
แม่นครับมักหก เป็นทรงมักมักหก
อ๋อ มักหกแม่นบ่
แม่น
เอาหกใส่เป็นหกสองสาม อ๋อที่ว่าอันนี้คือคนท้องตั้งใจ ตั้งใจซื้อ อยู่คำชะโนด
แม่น
ตั้งใจไปเอาหกสองสาม
จ้า
อืมแต่ผันไปหาเราปันใดตัวอื่น
จ้ามันได้อั่นเก้าสองสามแปดสองสาม
เอาเดี๋ยวสิเขียนหกให้ตัวน้อยๆอยู่นี่ เพื่อที่ เพื่อที่อยากจะเอาไปบนน้ำ <coughs> มัน หลักร้อยอันบ่เอาเอาตรงนี้ก็ได้เอาเอาหกใส่ตรงนี้เนาะหลักร้อย เอาเน้นเน้นเน้นตัวนี้ หลักร้อยนี่คือหกสองสาม เนี่ยเอาคนท้องคนว่าจะไปซื้อหกสองสามเอายกอันนี้ให้เบิ่งก็ได้ มันค่อยจะชัดเจน หลักหลักร้อยของแอดนี่คือแปดกับเก้านะครับบ่แม่นของคนทองนะครับผม อันนี้ เอฟ ซี ขอมาแอดก็เลยเอามาแนวไปให้ของคนทองเพื่อ เอฟ ซี อยากจะหยิบจับ ใส่สามตัวบนนะครับแต่คนทองนี่ตั้งใจไปซื้อหกสองสามนะครับแต่ได้มาเป็นตัวอื่นนะครับผมได้มา โมเมนต์ได้อยู่บ่ซื้อหลายกว่านี้
อืม
อ๋อมีได้บ่
อ๋อ
อ๋อมีแต่สองสองสามศูนย์สองสามแปดสองสาม อ๋อบ่มีหกสองสามเลยทีนี้ ส่วนมากมีเก้าสองสามหลาย
จ้า
อ่ะยกขึ้นในเบื้องไม้เนี่ย นี่นะครับผมแต่คนทองนี้เน้นไปที่ล่างล่างจังใดกับกันไปนำนะครับกันบนไว้พร้อมไปกลับ นะครับ บนนี่เจ็ดเก้านะครับสามตัวนา สามตัวนานะครับหนึ่งเจ็ดเก้านะครับสามตัวนานะครับอยู่ที่ มักกะลองเอาไปจับลอตเตอรี่เบิ้งนะครับผมอายุแม่นะครับฝันว่าแม่เสียอยู่บ้านเลขที่สี่ห้าหก นะครับบ้านเลขที่สี่ห้าหกนะครับหมู่สิบเอ็ดบ่ต้องเอาถึงขนาดนั้นก็ได้ นะครับ ไป เอฟ ซี ก็ถามมาหลายนะครับแต่คอมเมนต์นะครับผม เพราะนี่ก็ เอฟ ซี ด้านใดดียิบจับไปแล้วก็ขอให้โชคดีขอให้ได้รางวัลใหญ่กันทุกคนนะครับผม ได้สามตัวบนสองตัวล่างรางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่ห้าขอให้ได้นะครับผม สำหรับ คนทองเพิ่นก็ ฝันล่าสุดนี่คือฝันว่า ได้ไข่ห่อไข่มดแดง
แม่นสามห่อ
อืมได้ห่อไข่มดแดงสามห่อแต่คนไทยบ้านเพิ่นเห็นว่าเป็นห่อเงิน
แม่นห่อเกล็ดนาก
อืม ก็ถือว่าได้นะครับผม เอฟ ซี ก็ทักถามมาหลายก็เลย เอามาแบ่งปันนะครับเพื่อ เอฟ ซี มักนำกันจัดได้นะครับผมบ่แพงบ่สงวนลิขสิทธิ์นะครับเนาะชอบจัดขัดผ่านนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับมาบอกสู่ฟังนะครับผม รับชมเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับผมสนุกสนานนะครับผมถ้าได้มาแล้วก็ม่วนนะครับผม บ่ได้เฮาก็ คือว่าล่ะนะครับดวงเฮานะครับบางคนเพิ่นซื้อมันคือถือเจ้าของซื้อคือบ่ถือนะครับผม นี่แหละเพิ่นว่า หยิบใส่มือเขียนให้ใส่มือคักๆก็บ่เอาก็มีนะครับผมเพราะว่ามันก็ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับดวงเฮาคือกันนะครับผม บางเที่ยเฮาก็ไปฝืน ดวงถึงฝืนโชคชะตามันก็สิยากเนาะ
อืม
อืมผู้ทองก็บอกอยู่ได้งวดที่แล้วเจ็ดแปดแปดเจ็ดล่างนะครับไปบอกความบ้านบางคนก็ได้ บางคนก็บ่ได้นี่แหละเพิ่นเอิ้นว่าดวง นะครับเนาะ เดี๋ยวมันก็มาเองนะครับผม เดี๋ยวมันก็มาบ่มางวดนี้ก็มางวดหน้า มาสามาเร็วก็ขึ้นอยู่กับ บุญเฮานะครับเนาะเอาวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับแนวทางของคนท้องนะครับผมขอบคุณครับผม
อืม สวัสดีจ้า
อ่าขอบคุณครับผม เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับผมขอให้ เอฟ ซี โชคดีโชคมันขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะครับผม สวัสดีครับผม